สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่อง motolizm นะครับ วันนี้ผมก็มีอีกหนึ่งไอเทมนะครับที่จะมาแต่งรถเจ้าคันนี้ของผมนะครับ ก็ดูจาก สภาพของรถแล้วก็ ยับเยินพอสมควรนะครับ คันนี้มีโปรแกรมว่าผมจะ เปลี่ยนชุดสีใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็เลย กะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุด ไฟหน้าของเรานะครับ หลอดข้างในให้กลายเป็น LED นะครับก็ผมเลือกใช้เป็น หลอดชุดนี้นะครับ ก็เป็นหลอดของ osram นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็จะมี 2 ไส้นะครับ เป็น สี ไฟต่ำสีขาวนะครับ แล้วก็ ไฟสูงสีเหลืองนะครับ ไฟ สีขาวจะอยู่ที่ 6,000K นะครับ แล้วก็ไฟสูงสีเหลืองนะครับ จะอยู่ที่ 3,000K นะครับ ตัวนี้ก็จะรองรับ ระบบไฟนะครับทั้ง AC แล้วก็ DC ด้วยเลยนะนี่ ก็ถ้าเกิดเป็น AC นะครับก็คือไฟจากเครื่องของรอบเครื่องยนต์นะครับ ก็จะไม่ต้องดัดแปลงอะไรใดๆนะครับ แต่คันนี้ผมกะว่าจะใช้เป็นระบบ DC นะครับ ก็คือต้องต่อไฟจาก สวิตช์กุญแจนะครับ ไฟบวก เข้ามาที่ตัวสวิตช์ไฟแล้วก็ มาที่หลอดไฟนะครับ จะได้ไฟมันจะได้นิ่งๆหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟที่เป็นแบบระบบ AC นะครับไฟมันจะกระพริบตามรอบเครื่องยนต์นะครับ ก็ดูจากสเปคตัวนี้ก็ ผมก็เล็งหลอดไฟตัวนี้มานานพอสมควรนะครับ แต่ยังไม่มีโอกาสได้รื้อนะ แต่ทีนี้พอ กะว่าจะรื้อรถคันนี้แล้วก็เลยเดี๋ยวทำทีเดียวไปเลยนะครับ ตอนนี้มันยังเป็นสีเขียวอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมจะประกอบรถคันนี้ใหม่นะครับ แล้วก็ จะเดินระบบไฟให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็จะประกอบกลับนะครับ ทีนี้เรามาดูไฟของ เดิมก่อนนะครับว่าไฟมันจะเป็น ประมาณไหนนะครับ เนี่ยฮะไฟของเดิมรถของเวฟ125ก็จะ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเหลืองๆหน่อยนะ เห็นไหมมันไม่ค่อยสว่างนะครับ ก็ อยากหาเรื่องนะ หาเรื่องเปลี่ยนเป็น LED นะครับ เพราะว่าเห็นของคนอื่นเขาใส่ LED กันนะ แล้วสวยเนาะ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวพามาแกะดูนะครับว่าหลอดข้างใน มีอะไรกันบ้างนะครับ นี่นะครับหลอดไฟ Osram นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของแท้นะอยู่ มี QR code นะครับ ตัวนี้เป็น ของแท้นะครับของ Osram นะครับ ก็กำลังไฟนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 13.5 โวลต์นะครับ อยู่ที่ 5-6 วัตต์นะครับ ก็คือไฟต่ำน่าจะเป็น 5 วัตต์นะครับ แล้วก็ไฟสูงจะเป็น 6 วัตต์เนาะ ก็เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้เลย นี่สวยไหม นี่นะครับ ไฟต่ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนไฟสูงจะเป็นสีเหลืองนะครับ มาดูตัวหลอดไฟกันบ้างนะครับนี่ฮะ ก็งานก็ค่อนข้างโอเคนะครับดู ตัวนี้จะเป็นขั้วหลอดแบบ T19 นะครับ ก็คือใช้ขั้วหลอดแบบเดิมของตัวเวฟ125 ได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ เหมือนกัน นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น ในส่วนของไฟต่ำนะครับ จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นไฟสูงนะครับ ไฟสูงจะเป็นสีเหลืองนะครับ ก็ ใช้การสะท้อนของจานฉายเดิมของโคมไฟหน้าเรานะครับ ส่วนตัวนี้มันจะเป็นลำแสงแบบ ผ่านโปรเจคเตอร์ออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยนะครับ ทีนี้หลังจากที่เรา รื้อรถออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะ มาหาสายไฟ ACC นะครับ เพราะว่าการที่เราจะต้องใช้หลอดไฟ LED นะครับ ที่ผมจะต่อใหม่นะ มันจะต้องเป็นไฟที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ เป็นไฟ ACC นะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ สายไฟเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นสายไฟสปอตไลท์ผมนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเลือกเป็น ไฟ ACC ที่มาจาก สวิตช์กุญแจ โดยที่เส้นเดิมนั่นแหละ เส้นเดิมผมมาจาก รีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ นี่ก็คือเส้นนี้ เส้นนี้เป็นไฟ ACC เข้าสปอตไลท์นะครับ ผมก็ จะมาจ้ำเอาตรงนี้แหละ ง่ายๆ เลือกเอาตรงนี้ก็แล้วกัน ส่วนสวิตช์ไฟนะครับ ที่เราจะต้องทำนะครับ ก็คือ สวิตช์ไฟตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหม นี่นะครับ ตอนที่มันต่ออยู่กับสวิตช์ไฟอ่ะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ให้เราเอาสายสีเหลืองนะ นี่ ตัวนี้นะครับ แทงตัว เสียบสายไฟด้านในนะครับ ตรงนี้นะครับ เอาสายไฟเส้นนี้ออกไปเลย แล้วก็พัน ด้วยเทปพันสายไฟนะครับ เก็บเอาไว้นะครับ เผื่อเรากลับมาใช้ไฟเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัว หางปลาที่ผมซื้อมานะครับ เป็นคล้ายๆกับลักษณะนี้แหละ แต่เราจะเอาเฉพาะตัวหางปลาของมันนะครับ มาเสียบใส่ในช่องเดิมของมันนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟของตัวรถนะครับ ก็เดี๋ยวเอาสายไฟเส้นนี้ออก แล้วก็เดี๋ยวต่อเข้า ATC ที่เหลือก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ต่อเข้าระบบ ตามเดิมได้เลยนะครับ ไป ก็ของที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็คือนี่ฮะ เห็นไหม มันมีหางปลาเหมือนกันเลย หรือเราจะเปลี่ยนเป็นทั้งหมดเลย <laughs> มันดูใหม่กว่านะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอามาสักเส้นหนึ่งนะครับ ผมเลือกเป็นเส้นสี อะไรดี อันนี้ เหลือง ขาว น้ำเงิน ในนี้มีขาวกับน้ำเงินแล้ว เดี๋ยวมันจะซ้ำกันนะ งั้นเราคงต้องเลือกเป็น สีเขียวนะครับ ก็ใช้เหล็กแหลมๆนะ ไขควงแหลมๆอย่างเงี้ย แทงมันออกไปเลย ปึ๊บ อย่างนี้ ระวังนิ้วนะ แหกมานี่คือเลือดเลยนะครับ ก็ค่อยๆนะ ค่อยๆแทง ออกแล้ว ง่ายๆ หมูๆ เห็นไหม แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาปอกสายไฟฝั่งนี้ ผมก็มีสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะ เป็นแบบนี้ ก็ลักษณะใกล้เคียงกัน เดี๋ยวเราต้องมา ต่อให้มันยาวขึ้นนะครับ แล้วก็บัดกรีอะไรให้เรียบร้อย แต่ดันเป็นสีขาวเนาะ ไม่เป็นไรหรอก นะทีนี้เราก็มาเอา สายสีเหลืองของเรานะครับ ตรงกลาง เส้นนี้นะ ดันออกไปเลย ค่อยๆดัน แล้วก็ดึงดู ออกไหม ไม่ออกนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ สีเหลืองออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ เอาเทปดำพันเก็บนะครับ แล้วก็เก็บสายไฟชุดนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็เส้นนี้นะที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ก็เก็บสายไฟเข้าที่ โอเค แค่นี้แหละ เสร็จแล้ว เห็นไหม ก็เดี๋ยวพันสายไฟพวกนี้ให้เรียบร้อยแล้วกัน ตรงนี้นะครับ ก็พันเก็บไว้ประมาณนี้ก็พอนะครับ ก็ จะมีสายพวกนี้ที่เรา แยกเอาไว้นะ อันนี้ก็เป็นไฟหน้า อันนี้ชุดไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นแตรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ต่อสายไฟของไฟ ACC เลยนะครับ ก็ต่อสายไฟประมาณนี้นะ โอ้มองเห็นไหม แล้วเราก็ บัดกีนะ เดี๋ยวเราจะบัดกีมัน จริงๆแล้วไม่ต้องบัดกีก็ได้นะ ถ้าเกิดใครไม่มีที่บัดกีนะ แต่ถ้าบัดกีสายไฟมันก็จะแข็งแรงหน่อยนะครับ โอเค แค่นี้เสร็จแล้ว เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวใส่ท่อหดนะครับ แล้วก็เดินสายไฟต่อนะครับ ตอนนี้เราก็ต่อไฟ แบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเสียบเข้ากับ สวิตช์ไฟนะครับ ก็ เผื่อสายไว้หน่อยนะ ให้มันพอดีนะครับ ผมก็เผื่อไว้ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็มาเสียบเข้าที่เดิม ประมาณนี้ เห็นไหม เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ ลองเทสได้เลยนะครับสำหรับ ไฟหน้านะครับ ก็เอา หลอดไฟเรามาใส่ใน โคม นะครับ ก็คือ ของเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ถอดออก มี2ดวง นี่นะครับ โคมไฟหน้าเราก็ใส่ตามของเดิมได้เลยนะ นี่เห็นไหม ใส่ตามของเดิมนะครับ นี่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยลองนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะติดไหม พอหลังจากนั้นก็ต่อสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ตามเดิมเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามา เสียบกับตัวรถนะครับ เดี๋ยวห้อยไว้ก่อนนะ นี่นะ สวิตช์ไฟหน้าผมก็ ต่อเข้ากับหน้ากากรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เป็นไง ก็เดี๋ยวเราลองเสียบดูก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมต่อให้ดูแล้ว ผมว่าผมถอดจากโคมไฟหน้ามาก่อนดีกว่านะครับ เพื่อนๆจะได้ดูง่ายๆนะครับ ทีนี้เราก็ออนที่กุญแจ ได้ยินเสียงแบตเนาะ เห็นไหมติดนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือไฟต่ำนะครับ ตอนนี้ไฟเหลือง ไฟสูงจะเป็นสีเหลืองนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับ เดี๋ยวดูชิดกำแพง โอ้เป็นไง แจ่มไหมนี่โลโก้เรา อันนี้เป็นไฟสูงนะครับ นี่ต่ำ นี่สูง นี่ต่ำ มันก็ช้าหน่อยนะ ปะเนี่ย อันนี้สวิตช์ปิดนะครับ ทางที่ดีคือเราต้องมี สวิตช์ปิดเปิดแบบนี้นะครับ อย่างนี้ครับ มันจะได้ save แบตเตอรี่นะครับ เวลาเราเปิดใช้งาน ปุ๊บ มันก็จะได้เห็นแบบนี้ โอเค ทีนี้เราก็ประกอบกลับได้เลยนะครับ ตอนนี้รถก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไง ชุดสีใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าผมมีโปรเจกต์อยู่แล้วนะ ที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ว่าผมมีโปรแกรมว่าจะเปลี่ยนชุดสีใหม่ ก็เลยต้องอัปเกรดใหม่หมดเลยนะ ชุดไฟนงไฟหน้าเลยนะครับ ก็จะมารีวิวไฟนะครับ ที่ผมติดตั้งลงไปใหม่นะครับ ก็คือเป็น Osram M5 T19 Pro นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟที่มี2สีนะครับ ก็คือไฟต่ำจะเป็นสีขาวแบบ มีโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ไฟสูงนะครับ จะเป็นสีเหลืองนะครับ ก็เป็นการ สะท้อนจากจานฉายเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาเปิดสวิตช์ไฟกันเลยนะครับ ก็เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ อันนี้ผมต่อเป็นไฟ ACC แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือใช้ไฟตรงจากแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งหลอดไฟตัวนี้นะครับ ก็รองรับทั้งระบบ AC แล้วก็ DC นะครับ แต่ผมเลือกต่อเป็นแบบ DC ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าไฟมันจะได้ไม่กระพริบตามรอบเครื่องนะครับ มันจะได้ไม่ค่อยรำคาญสายตานะครับ แล้วก็ มันจะทำให้อายุของหลอดไฟนะครับ มันสั้นลงนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ระบบของไฟ AC นะครับมาดูแสงไฟดีกว่านะ พูดเยอะแล้ว ปุ๊บ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟต่ำนะครับ ดูแสงที่ได้นะ เป็นไง โคตรสว่างอะ แล้วก็คัตออฟค่อนข้างคมนะครับ ดู เป็นไง สวยไหม ก็อย่างว่านะครับ เวฟ125 ตัวไฟเลี้ยวบังลมนะครับ จะมีไฟทั้งหมด 2 หลอดนะครับ ก็เลยจะได้เปรียบจากรุ่นอื่นๆ ที่ มีไฟเพียงแค่หลอดเดียวนะครับ อันนี้ไฟมันก็จะคูณ 2 เลยเนาะ มาดูไฟสูงกันบ้างนะครับ นี่ ไฟสูงก็จะออกประมาณนี้นะครับ เป็นไง ข้อสังเกตของเวฟตัวที่เป็นรุ่นไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตรงหน้าเรือนไมล์เนี่ยตรงนี้ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นระบบไฟเดิมของตัวรถเนาะมันก็จะมี ไฟสัญลักษณ์นะครับสำหรับตอนเรากด เปิดไฟสูงนะมันจะเป็นไฟสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้ข้อสังเกตของตัวที่เป็น เฉพาะรุ่นไฟเลี้ยวบังลมก็แล้วกันรุ่นอื่นไม่เป็นรุ่นอื่น แปลงไฟ DC แล้วไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นตัวไฟเลี้ยวบังลมนะครับ จะเป็นแบบนี้ เมื่อเราเปิดไฟสูงนะครับ เห็นไหมฮะ ไฟตรงหน้าเรือนไมล์นะครับ ที่จะ ขึ้นมาตอนที่เรากดไฟสูงนะครับ มันจะไม่โชว์นะ อันนี้ต้องเป็นข้อสังเกตไว้อีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ ไม่ซีเรียสนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็คือปล่อยมันสำหรับผมเองก็ไม่ซีเรียสนะครับ ผมก็เลยปล่อยมันเพราะว่ายังไงครับ เราก็ไม่ค่อยได้ดูหน้าเรือนไมล์สักเท่าไหร่หรอกครับ เวลาเราขับตอนกลางคืนนะฮะ แต่เราเปิดไฟต่ำนะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้ อย่างนี้ครับผม ก็มาดูตัวรถกันบ้างนะครับ เป็นไงนี่ มาดูไฟนะครับ ด้านหน้านะครับ ว่าไฟมันจะออกมาประมาณไหนนะครับ เนี่ยครับ ไฟก็จะประมาณนี้เลยเนาะ นี่ ก็ให้สังเกตดูที่ตัวนี้นะครับ ตัวจานฉายนะเห็นไหม ไฟมันจะออกมาที่ตัว โปรเจคเตอร์เลยนะครับ เห็นไหม สองหลอดครับ มันเลยทำให้ตัวไฟที่ออกมานะครับ มันมีความเป็น cut off นะครับ จะมี cut off พอสมควรเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้คมมากนะ ทีนี้เราก็มาดูแสงไฟของ ไฟสูงกันบ้างนะครับ ไฟสูงของตัวหลอดไฟตัวนี้นะครับ ว่าแสงจะออกมาประมาณไหนนะ นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ไฟต่ำแบบนี้ ไฟสูงประมาณนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าผมจะตั้งต่ำไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องไป แก้ไขคือให้มันสูงกว่านี้นิดหน่อยนะครับ มาดูแสงจากหน้าโคมกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดไฟสูงนะครับ นี่เลยเหลืองอ๋อย ประมาณนี้เลยนะครับ เหลืองมากอะ โคตรแจ่มเลย ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาหลอดไฟ LED นะครับไว้สำหรับติดกับมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย